วันนี้มีอุปกรณ์เยอะแยะนี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นอุปกรณ์จาก ครัวชาคาฮารี เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำอาหารชาคาฮารีครับ
อืมต้องใช้เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
ชิ้นเดียวก็ได้สองชิ้นก็ได้
อืม
แต่ถ้าเรามีมากก็ใช้มาก
ครับ
ถ้าคนจนก็ใช้แต่มือ ก็ทำได้แล้ว
อืม อืม นั้นเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าแต่ละอันยังไงคืออะไรยังไง อธิบายให้เข้าใจ
อันนี้ครกครับ
เออครบเหรอเนี่ย
ครับ
มันก็หินดีๆเนี่ยเองนะ
ใช้อะไรต่างวางนี้บด ครับหรือจะตำ ตรงนี้
แล้วแต่ละ
เครื่องเทศเนี่ยเราเอาเครื่องเทศวางนี้แล้วก็
อ๋อใช้สำหรับบดเนาะ อ่า
แล้วก็ทำเป็นเขียงด้วย
อ่า
ทำเป็นเขียงถ้าเรามีมีดเล็กๆเนี่ยเราก็หั่นบนนี้ได้ถ้าจะทำ
อ๋อ โอเคได้ขาวๆนี่คืออะไรครับ
อันนี้ขาวๆเป็นที่กลิ้งจัปาตี
อ๋อ
หินเหมือนกันค่ะ
เป็นหินเหมือนกัน
อ๋อเป็นหินเหมือนกัน
จัปาตีวางแผ่นเล็กๆก็ได้เท่านี้ก็ได้ แต่เรามีก้อนหินใหญ่ออกมาไม่ได้
อันนี้ข้อดีคือมันไม่ราไม่จับ
มัน
ค่ะ
ไม่เป็นรา
ล้างสะอาดก็ใช้ได้ตลอดชีพอ่ะ
ใช้ได้เลย ตลอดชีพไม่สึกไม่กร่อน
อ่า
แล้วนี่ก็ครก
แล้วทำไม
ที่ตำพริกไทย 2-3 เม็ดอะไรพวกนี้
อ๋อ
อันนี้สแตนเลสครับ
สมัยใหม่แล้วค่ะตัวนี้นะ
มาสมัยใหม่
เออสมัยใหม่แล้ว
สำหรับที่ตำอะไรเล็กๆน้อยๆลงไปก็รีบด่วน
อืม
แล้วอันนี้ก็มีดครับ
อืม
เรียกหลายชื่อแต่ที่พอจะรู้ว่าชื่อหนึ่งเขาเรียกกระโตก ชื่อหนึ่งเรียกผัดชุน
อืม
คมมากคมมาก เขาจะวางอย่างนี้ วางกับพื้น แล้วก็นั่งอย่างนี้
เอานี้ลองตัดดู ลองตัดดู
วางอย่างนี้ แล้วเวลาเขาจะตัดเนี่ย ตัวพริกขี้หนูหรืออะไรต่างๆเขาตัด
อืม
กดตั้งแต่ข้างบนลงมาช้าๆ ถ้าตัดให้เล็กก็อย่างนี้ นะครับตัดให้เล็ก
สายตาต้องดี
ทำไมเขาทำอย่างนี้เพราะเขาต้องเคารพต่ออาหารไม่รุนแรงหยาบคายกับอาหารเวลาเขาจะหั่นอะไรตับ ไม่ได้
อืม
จับแล้วก็ตามองอื่น
อืม
แต่อันนี้บังคับให้ตามองตรงนี้ถ้าคุณไปมองอื่นมองหนุ่มมองสาวมองใครก็แล้วแต่มีดบาดทันที
อืม
เพราะนั้นเขาให้ตา หูตาวิวลิ้นกายใจอยู่กับสิ่งที่เราทำกับปัจจุบัน คือให้ รับผิดชอบ
ครับ
pay attention คือ ดูแลสิ่งนั้นให้มันชัดเจน
อืม
แล้วนี้ก็อะไรลง
ช่วยเก็บมีดด้วยค่ะมันคมเก็บเข้าที่เดิม
แล้วเวลาเก็บง่าย
แล้วก็ทาน้ำมันไว้
อินเดียจากการาจีถือว่าเหล็กดีที่สุด ในโลกเลยวันนั้นเถอะ
เป็นเหล็ก
เพราะเหล็กของอินเดียนี่จะดีมากรับทีเดียวก็ใช้ได้นาน
ค่ะ แบบอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้มีหลายแบบ
อีกแบบหนึ่งมันมีหลายแบบนี่เราหมายเห็นสองแบบ เรามีอยู่สามแบบแต่หมายเห็นสองแบบนี้อันหนึ่ง
อืมอันนี้ใช้ไงครับ
อย่างนี้
ก็ได้เหมือนกัน
นั่งทับ
เหมือนกัน นั่ง ตรงนี้ก็อาจจะมีถาดมีอะไรรองอยู่ เพื่อหั่น นะ นี่เป็นเขาเรียกว่ามีด พัชุนมีดสำหรับหั่น แล้วนี้เป็น กระทะ
อืมอันนี้ใช้กระทะทำอะไรครับ
เหล็ก เหล็ก
แบนมากครับ
ทำจาปาตีหรือว่าโดซ่าที่เป็น
ปิ้งจัปาตีโดซ่าอะไรหลายอย่างเนี้ย
อ๋อ
ใช้ผัดใช้อะไรในนี้ได้หมด
เราก็กินเหล็กอีกค่ะ <laughs>
ทีนี้
ธาตุเหล็ก
เวลาเขาผัดใช้แต่น้ำมันเนยใส่กับน้ำมันพืช
เออ
แล้วก็เขาไม่ใช้น้ำ เขาผัดเลย
เออ
เพราะนี้ร้อนเร็วแล้วแข็งแรงทนทาน
อืม และที่มันดำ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 อยู่นั่นน่ะเราสามารถกินได้ใช่ไหม
พอดำๆเราไม่กินแล้วครับ
อันนั้นมันก้นมันไง
ก้นมัน
หมายถึงข้างบนก็
ข้างบนนี้
ข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ย
ไม่เป็นไรมันก็เป็น
อันนี้
ไม่เป็นไรเหรอ
สี
ทำกับเหล็กครับ
อ๋อแล้วก็คัดเอาก็ใช้ได้เลย
เขาไม่ล้าง
ต้องไว้ล้างเลย
ไม่ล้างเลย
อ๋อ ไม่ล้างเลยเหรอ
เพราะน้ำมันมันดูแลอยู่แล้วอะค่ะนึกออก
หนูน้ำมันมันดูแลไว้เสร็จปราบโรคหนูไม่จะไม่เข้ามากล้ามายุ่งแมลงสาบมดไม่มายุ่ง
เออ
เพราะการดูแลกระทะเหล็กหรือพวกอุปกรณ์เหล็กต้องใช้น้ำมันอยู่แล้วแล้วส่วนมากคือแป้งเท่านั้นเองมันไม่ได้เขาเรียกมีอะไรที่มันเคอะอะไรขนาดนั้นนะคะ
ต้องใช้น้ำมัน
อ๋อ
แล้วนี่เกลือ เราใช้เกลือนี้
อืม
อินเดีย sea salt นะ นี่เป็นอะไรลุง
นี่คือเกลือ
อันนี้ตัวอย่าง
บอกว่าเกลือสินสมุทรก็คือตัวนี้ถูกไหมที่ทำมา
hand have it
เกลือสมุทรมหาสมุทร
นี่สำหรับใช้ทำอาหาร
อันนี้คือตัวอย่างยี่ห้อหนึ่งที่เขาบอกว่าตรงนี้สำคัญตรงนี้ค่ะ
เนี่ย
not chemically เนี่ยค่ะตรงนี้ข้อสำคัญจากธรรมชาติเลยไม่มีสารปรุงแต่ง
อืม
ไม่มีสารปรุงแต่ง
สารอะไรใดๆอันนี้นะคะ
อืมอืม
ที่ได้ใช้แต่ว่าเราซื้อมากิโลหนึ่งก็ใช้ได้นานนะสำหรับครัวเรือนนะ
อืม
ใช้ได้นานเพราะฉะนั้นคุ้ม่ค่า
นี เป็นเกลือสมุทร
เพียว เพียวคือไม่ผสม natural จริง
มีก้อนกลมๆใช่ไหมลุง เอาไปดูได้
ค่ะอันนี้คือตัวอย่างยี่ห้อหนึ่ง
อืม
ตราบใดที่เดี๋ยว
เอาก้อนมาดูนะ
แป๊บ ได้ตราบใดที่เขายังคงคุณภาพนี้เราก็ใช้แต่เราไม่ได้ยึดติดยี่ห้อเนาะเราไม่ได้ยึดติดถ้าเมื่อไหร่คุณภาพเขาเปลี่ยนไปแล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนไปหาสิ่งที่ดีกว่า
อืม
นี่คือตัวอย่าง นี่ก็เป็นกระทะเหล็กอีกเหมือนกันอย่างที่บอกก็คือ แพ็คก็เป็นเซตเดียวกับมีดเป็นมีความทนทานนะแล้วก็ ให้รสชาติอาหารดีแล้วก็ได้เป็นตัวที่ดีกับสุขภาพค่ะอันนี้เป็นโบราณ
อืม
นี่คือเกลือสมุทร
แล้วก็จะเป็นก้อน
เป็นก้อนอย่างนี้ เอามาถึงก็ใส่ครกนี้ตำ
อืม
ให้ละเอียดแล้วก็ใส่กระทะ
โอ้มันเป็นก้อนแบบนี้
มันก็เป็น
เหมือนก้อนขนมเลยอะ
ใช่ครับ
<laughs> ธรรมชาติไงคะไม่ต้องไปฟอกสีอะไร
อืม
เขาไม่ฟอกสีอะไร
ไอ้เกลือบ้านเราแบบเกลือที่อยู่สมุทรสาครอะไรพวกนั้นน่ะมันไม่เห็นเป็นก้อนแบบนี้
เกลือบ้านเราจะเป็นก้อนไม่เป็นก้อนก็แล้วแต่แต่ที่สำคัญก็คือ ปลอดสารพิษหรือเปล่าเพราะสารพิษจากเรือกสวนไร่นา
เออ
พอหน้าฝนมันจะหลั่งไหลลงไปสู่แม่น้ำไปสู่อ่าวไทย
อืม
พร้อมกับ พลาสติก ต่างๆที่ไปจาก ทุกแหล่ง
อืม
ในประเทศไทย
โรงงานอุตสาหกรรม
แล้วก็กับ น้ำเสีย น้ำเน่าที่ไปจากโรงงาน
อืม
ไปผสมปนเปกันอยู่ใน ทะเลอ่าวไทย ในน้ำทะเลอ่าวไทย เราก็เอาน้ำนั้นไปทำนาเกลือทำเอาไปทำไปสู่ไปใส่นาเกลือเพื่อทำเกลือถามแต่ว่าปลอดภัยไหม
อืม
แล้วแถมยังเอาเกลือมาทำน้ำปลาทำซีอิ๊วไปกันใหญ่เลย
อืม
ปลอดภัยไหมต่อสุขภาพ
อืม
นี้ไม่นะครับจาก มหาสมุทร เอามาใช้เลย
โอเค
มหาสมุทรมันกว้าง สิ่งที่เลวร้ายยังไม่มากนัก
โอ
แต่ถ้ายังอ่าวไทยมันเล็กๆสิ่งเลวร้ายมันมากเหลือเกินในขณะนี้
เค
โดยเฉพาะพลาสติกนาโนไมโครพลาส แล้วนี่ก็น้ำมันเนยใสที่เราใช้เนี่ย
อืม
น้ำมันเนยใสผิดจากที่อื่นบอกได้เลย เพราะน้ำมันเนยใสตั้งแต่สมัยพุทธกาล วัวพันธุ์กีคาวจากคุชราชจากรัฐคุชราช
เป็นชื่อพันธุ์วัวกิล
อืม
พันธุ์แท้ดั้งเดิม
พันธุ์แท้ดั้งเดิม
ไม่ผสมไม่ตัดต่อแต่ง แล้วก็ผลิตแบบอายุรเวท
ผลิตแบบอายุรเวทเขากราบวัวก่
คือหมักนม
อนจะรีดนม
หมักนมเป็นโยเกิร์ตแล้วก็แยกไขมันกับน้ำออกมาจนโมเลกุลเล็กสุดๆอะค่ะ
พอวัวมีลูกมันก็มีนมใช่ไหม
อืม
พอมีนมแล้วเขาจะรีดนมทุกวัน รีดแล้วเขาก็เอามาใส่ในกะละมัง เอาน้ำตาลใส่เอาน้ำอ้อยใส่เอา ขมิ้นใส่เอาเครื่องเทศใส่เอาอะไรใส่ใส่ใส่ลงไป แล้วก็เติมน้ำด้วยแล้วก็ให้แม่กลับส่งกลับให้แม่วัวกินเขาไม่ได้รีดมากินเอง ภายใน10 ถึง 12 วันแรกเขารีดให้แม่วัวกิน แล้วพอแม่วัวกินพวกนี้แล้วเนี่ย วันที่12 13 14เขาจึงจะไปรีด
อืม
เขาไม่รีดหมดเขารีดขอแบ่งจากลูก เขาไม่ฆ่าแม่วัวปล่อยให้แม่วัวตายเอง แล้วกราบแม่วัวแม่วัวนี้ไม่ฉีดยาไม่ให้ อะไรต่างๆยาหรือว่า อาหารเสริมที่มีสารเคมีเจือปนอะไรต่างๆไม่มีเลยให้หญ้าอย่างเดียว
ตัวต่อไปครับ
แล้วเขาเลี้ยงวัว ไว้ในห้องนอน ติดกับห้องนอนบ้านหลังถ้ามีสองห้องก็วัวห้อง
เออโอ้โห
เพราะฉะนั้นขี้ของวัวเยี่ยวของวัวก็เป็นอาหารไม่ใช่เป็นอาหารเฉพาะ
เป็นยาด้วย
น้ำมันเนยใส
อืม
แล้วขวดต่อไปขวดนี้ก็น้ำมันมัสตาร์ด
อืม
น้ำมันมัสตาร์ดนี่ เป็นน้ำมันที่
อันนี้หนีบแต่ธรรมชาติค่ะลองชี้โฟกัสให้นะ
อ๋อ
ไอสัญลักษณ์นี้มันคือหมายถึงว่าหนีบแบบธรรมชาติเลย
เป็นที่ แบบธรรมชาติเนี่ย
คือเอาเม็ดมาแล้วก็หนีบเลยไม่มีที่ว่าไปใส่
อืม
ไม่ผ่านโรงงาน
สารอะไรทั้งสิ้น
ไม่ผ่าน
อืม
นี่คือหนีบแบบธรรมชาติ
โรงงาน น้ำมันที่ดีที่สุดก็คือสองตัวนี้เพราะทนความร้อนสูงถึง200อันนี้เท่าไหร่ 252 องศาอันนี้เท่าไหร่
52องศาค่ะ 248
248และ
ก็เกือบพอๆกัน
น้ำมันมะพร้าวประมาณ100กว่าเท่านั้นเอง
อืม
แล้วน้ำมันนี้ไม่ปลอมไม่ปนการันตี อินเดียใช้มาแต่โบราณตั้งแต่สมัยพุทธกาลก็ยังพูดถึง ทั้งสองตัวนี้
อันนี้น้ำมันเม็ดผักกาดเนาะ
น้ำมันผักกาด
ในพระไตรปิฎกอันนี้ก็เนยใส
เขาปลูกต้นสูงลิบเลย
อืม
คือเม็ดต้นมัสตาร์ด
ต้นมัสตาร์ด แล้วนี่ก็หม้อหุงข้าวที่ไม่เหมือนกับชาวบ้าน
จะทรงนี้
อืม
เราเอา ข้าวมาหุง
อืม
ถ้าหม้อเหมือนกับบ้านเราหม้อสแตนเลสเลยเนี่ยตรงๆข้าวแข็งไม่อร่อย
และเย็นเร็ว
เย็นเร็วแต่ถ้าหุงกับหม้อนี้ร้อน สุกเร็วสุกนานแล้วก็
ละอุ
มันจะทำให้เม็ดข้าวเนี่ยขยายตัวมาก
อืม
กว่าเดิม4 เท่า 5 เท่าสามารถทำได้ เนี่ยเราหุงมันผิดกับอื่น
อืม
<laughs> มีข้าวพร้อม
แล้วฝาของเขานะ
นี่คือไทย
จะปิดทางนี้ก็ได้
ได้
เออ
จะปิดทางนี้ก็ได้
เอาอะไรตั้งข้างบนก็ได้อะลองดูดินี่ไงจะเอาอะไรตั้งข้างบนก็ได้สมมติ
จะ ก็ได้ แล้วจะเอา
มัน
มาเป็นถ้วยจานก็ได้
มาเป็นจานก็ได้
เป็นจานกินข้าวก็ได้
ไม่ต้องมีหู
ไม่ต้องมีหู
กีดกั้น
ถ้ามีหูแล้วกีดกั้นลำบากใช่ไหม
อืม
ต้องจับที่หูนี้จับตรงมุมไหนก็ได้
เออ
นี่คือการออกแบบดีไซน์เครื่องใช้
นี่อธิบายเท่าที่รู้นะง่ายๆแล้วก็นี้ก็หม้อน้ำ
โถน้ำเหยือกน้ำ
เขาใช้สำหรับดื่มน้ำเขา
ตักน้ำ
เอาน้ำเนี่ย จากนี้ราดใส่มือแล้วจึงจะเข้าปาก หรือถ้าราดเข้าปากเลยเขาต้องว่าราดอย่างนี้
อืม
อ้าปากราดเลย
เขาจะไม่ให้ปากสัมผัสกับภาชนะขอบภาชนะ
ไม่เอาปากสัมผัสกับภาชนะ
เออ
ป้องกันเชื้อ
แม้แต่เอาน้ำใส่แก้วแล้วเนี่ยก็เอาแก้วมาเทใส่มือแล้วเข้าปาก อันนี้กระทะ เขาใช้กระทะเหล็ก
ครับ
เพราะกระทะเหล็กนี่มี
ธาตุเหล็กไง
มีธาตุเหล็ก มาละลายผสมปนเปไปกับอาหาร
ในอาหารทีละนิดทีละนิดแต่ละวัน
เพราะฉะนั้นอาหารนี้ มันมีองค์รวม ทุกอย่างมีส่วน ทุกอย่างที่เราใช้มีส่วนร่วมในการทำอาหารมื้อนั้น
ให้มีสุขภาพดีค่ะ
แล้วนี่ก็เป็นหม้อ
สมัยใหม่แล้วแรงดัน
อันนี้หม้อแรงดัน อินเดียเป็นคนต้นคิดตัวนี้ เขาฉลาดมากใช่ไหมเปิดไม่ได้
<laughs> มีข้าว
อืม
เอาให้คุณจืดเปิด้ไม่ได้
ต องหมุนมาทางนี้จึงจะเปิดได้
อืม
ถ้ามาทางนี้เปิดได้เพราะฝามันเบี้ยวปากมันเบี้ยว
อ๋อ เออ
คนเอามาใช้นี่คนไทยเอามาใช้ไม่รู้เรื่อง เขาบอกอินเดียทำไม่เป็นมันทำปากเบี้ยวแล้วปิดไม่ได้
เออ
ก็เลยมาดัดแปลงใหม่มางัดจนหม้อเสียเลย
ก็กลายเป็นหม้อธรรมดาไม่ดันเลย
เออ
เลยหม้อไม่ดันเขาบอกอินเดียทำไม่ได้เรื่อง
คือ ข้อดีของหม้อนี้ก็คือทำให้ถั่วเปื่อยนุ่มสุกไวประหยัดเวลาประหยัดไฟค่ะ
เร็ว แล้วอันนั้น กาทองแดง กาทองแดงเนี่ย เอาน้ำใส่แช่ไว้ประมาณ1 คืนหรือ2 ชั่วโมงก็ได้ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ได้ ก็มากิน กาทองแดงนี่เป็นประจุให้ประจุไฟฟ้าสูง
ก็ให้ธาตุทองแดงอีก
ให้ธาตุทองแดงอีก
ใช่
แล้ว เชื้อโรคขอโทษทีเชื้อแบคทีเรียจะโดนถูกทำลาย ตัวที่ไม่ดีถูกทำลายหมด
อืม
เอาน้ำนี้ไปกินทำให้หัวใจแข็งแรงทำให้เซลล์แข็งแรง เซลล์ในร่างกายแข็งแรงใครที่หัวใจอ่อนไม่ดีต่างๆนี่ดีที่สุด
เรียกว่าเป็นเครื่องกรองฆ่าเชื้อธรรมชาติเลย
ฆ่าเชื้อวิธีล้างก็ห้ามใช้ ฝอยขัดหม้อหรือเหล็กมาขัด ให้ใช้น้ำมะนาวหรือน้ำมะขาม ล้าง กับมือกับผ้านุ่มๆ
น้ำมะนาวน้ำมะขามเปียกกับเกลือ
น้ำมะขามเปียกกับเกลือเอาลูกอธิบายพวกนี้อะไร
อ๋ออันนี้ใช้ปั่น เราอยากให้ทุกอย่างเข้าเครื่องแกงนะคะก็ใช้ปั่น อันนี้ก็คู่กันกับกดจะสังเกตว่าแฉกแตกต่างเนาะอันนี้คือแค่ให้เละให้มันเละแต่อันนี้จะเหมือนแบบ
อะไร แต่อันนั้นปั่นเพื่อให้ออกซิเจนเข้าไปในอาหารด้วย
จะมีจักรอะจะเป็นจักร ให้มัน สลายตัวมีจักรตรงนี้ก็จะเป็นอีกแบบแต่ทั้งสองอันเหมือนกันก็คือใช้ไม้เหมือนกันเป็นธรรมชาติไม้ที่ใช้ก็จะเป็นพวกไม้ขนุนไม้มะม่วงพวกนี้ค่ะ ที่ก็เรียกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้อาหารมีรสชาติที่ดีแล้วก็มันมีความกลมกล่อม โดยธรรมชาตินะคะโดยไม่ต้องใช้พลังงานของไฟฟ้าลงไปในอาหารหรือว่าเครื่องอิเล็กทริกอื่น ตัวเล็กก็เหมือนกันนะคะสำหรับเครื่องดื่ม
เครื่อง
พวกลัสซี่
ดื่มเล็กๆไม่ต้องใช้ช้อนกวน
เครื่องดื่มเล็กๆใส่แก้วอะค่ะ
เขาไม่ใช้ช้อน
ใส่แก้วนี้นะ ค่ะ
เขาไม่ใช้ช้อน
แล้วก็ไม่ใช้ไฟฟ้าไงอันนี้ระบบแบบมือ
เนี่ยกวนเนี่ย
ก็ปั่น
เขาไม่ใช้ช้อน เห็นไหมครับ แล้วก็เนี่ยลุง
ก็เหมือนกันก็จะเป็นตัวนี้เทียบเคียงอันนี้ที่กรองตะหลิวธรรมดาอันนี้ตะหลิวพัด หน้าตรง
นี่ ที่ผัดหน้าตรง
หน้าตรง
หน้าตรง
หน้าตรงดีตรงที่ว่าอย่างนี้ค่ะทำไมต้องหน้าตรงเนาะโอเคมาสาธิตให้ดูเนาะกระทะอย่างเงี้ยถ้าคุณจะลูดนี่ก็ลูดได้เลยเพราะว่าหน้าตรงไม่ต้องติดอะไรเห็นไหมคะหน้าตรงจะมุมไหนได้หมดเลย
ได้หมด ไม่ต้องคว่ำ
จะมุมไหนได้หมดเลยอะ
ไม่มีคำว่าคว่ำ
ถ้าอันนี้กระทะกลมนะถ้าเป็นกระทะอย่างนี้ถ้าคุณจะทำจะมาตีด้วยโรซ่าคุณก็จะเห็นไหมเรียบไปเลยค่ะ
ว่าหงาย ก็ได้หมด
แต่ว่าถ้าเราเป็นตะหลิวที่มีขอบขึ้นมาเนี่ยถ้าอย่างนี้ไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้ว
จะไม่แนบเนียนละใช่ไหมแต่อย่างเงี้ย
แป้งทอดต่างๆ
อย่างสมมติว่าเป็นแป้งใช่ไหมคะแผ่นกลมๆปุ๊บตวัดพลิกได้เลยอันนี้คืออุปกรณ์ก็คือเป็นไปตามรูปแบบของอาหาร
งอกเข้าไป
เนี่ย
ตัวนี้ก็คือบดกดเหมือนกันก็คือตัวนี้แหละแต่นี่มันเป็นสแตนเลสไงก็คือตัวนี้ ใช้ลักษณะใช้เหมือนกัน
แต่ตัวนี้ก็ดูคล้ายๆ เขาเรียกบอกบิดกระบอกบิด กระบอกบิดขนมจีนปากใต้
อืม
ก่อนผมนึกว่าขนมจีนมาจากจีน แต่จริงมาจากอินเดียตั้งแต่สมัยโบราณ
อืม
อินเดีย
อินเดียใต้
อืม
เขาใช้กระบอกทองเหลืองแล้วก็มีที่บิด บอกกระบอกเล็กๆบิดใส่จานกินได้เลย
อืม
เราสามารถทำขนมจีนทำน้ำแกงขนมจีนในตาม สไตล์ของคนอินเดียโบราณ แล้วก็บิดมาใส่จานได้ มีเทคนิควิธีการปรุงผิดกับขนมจีนที่เรากินกันอยู่เดี๋ยวนี้
อ๋อ นั่นก็แปลว่าเครื่องครัวส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ประมาณนี้
ใช่แล้วมีมากกว่านี้ก็ได้มันมีเยอะเป็นร้อยๆอย่างพันๆอย่าง
แล้วถ้ามีน้อยกว่านี้ได้ไหมล่ะ
เยอะมาก ได้
มีน้อยวันนี้ที่จำเป็นที่ลุงจะบอกสำหรับคนที่เริ่มต้นนะคะก็คือกระทะใบนี้กับหม้อแรงดันสำหรับถั่วเพราะว่าถ้าถั่วตุ๋นไม่เปื่อยนุ่มแล้วมันจะทำให้ ย่อยยากท้องอืดได้ ค่ะ หม้อแรงดันกับกระทะนี้ถ้ามีคู่ครัวไว้ก็จะดีมากสำหรับในครัวเรือนกับตะหลิวสักอันนึง ส่วนมีดก็แล้วแต่ตามอัตภาพแต่นี่เป็นแบบโบราณถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็คุณก็ใช้มีดที่คุณใช้ในครัว ธรรมดาปกติ